ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับแต่ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งเขาอีกแล้วครับท่าน เป็นแนวทาง สิบเจ็ด มกราคม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมใบนี้ครับท่านเบ่งปันแนวทางล่างตัวเดียวครับท่าน แบ่งปันเก้านะแบ่งปันเก้าตัวเดียว อดีตที่แล้วก็แปด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้านะเก้าตัวเดียวเป็นแนวทางก็ขอบคุณอย่างมากครับนะสำหรับ แนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทางล่างครับท่านนะแบ่งปันห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า สองใบนะท่านสองใบจับคู่ครับนะ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าฝั่งซ้ายเจ็ดฝั่งขวาห้าจับคู่ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าขอบคุณอย่างมาก สำหรับแนวทางที่แบ่งปัน อย่างเร็วทันใจไปต่อการเจ้านี้ ล่างเบบ ล่างเบกสามตัวนะท่านสี่ห้าหกสี่ห้าหกครับนะ อดีตที่แล้วเจ็ดแปดเก้าพันแปดพันเก้าแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ห้าหก แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทางขอบคุณอย่างมากครับนะ ไปต่อกันเจ้านี้ครับท่านใบนี้ก็แนวทางล่าง สี่ศูนย์แปด จับคู่นะท่านจับคู่กับหนึ่งนะ ชูหนึ่งนะท่านชูหนึ่ง จับคู่หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์สามคู่เป็นแนวทางก็ขอบคุณมากครับท่าน ไปต่อการเจ้านี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางเก้าตัวเดียวครับนะ แบ่งปันคู่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ด แบ่งปันสี่คู่เป็นแนวทางและก็ตัวเดียวเก้านะ ขอบคุณอย่างแรงครับท่านสำหรับแนวทางข้อมูล ต่อไปครับใบนี้เอ้ยก็เป็นแนวทางอดีตที่แล้วครับท่าน อดีตที่แล้วก็ผ่านตรงนะท่านห้า สี่ สี่ ห้า สี่ สี่วิ่งสามกับสี่ผ่านสี่ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วครับนะตัวได้เราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสอง เจ็ด เจ็ด สอง แปด แปด สอง หก ศูนย์ สอง หก เก้า สี่ สาม ศูนย์ สี่ สาม เก้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ ห้า ห้า หก เจ็ด หก แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด วิ่งห้ากับเจ็ดครับท่านขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับท่านใบนี้เจ๊ นะท่านแบ่งปันแนวทางล่างนะห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปด จับคู่นะท่านปานผ่านแปดห้านะท่านใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าอดีตก่อนๆนะท่านนะ เจ้าเจ๊แบ่งปันแนวทาง ล่างแบบสี่ตัว อดีตที่แล้วเราไปชมกันอดีตที่แล้วก็แบ่งปันเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ตัว อดีตที่แล้วก็ครบนะท่านเป็ดเก้านะเป็ดเก้าครบล่างนะ ก็ครบล่างสองตัวเป็นแนวทางคู่ล่างขอบคุณมาก แนวทางใหม่นี้ครับตัวใดเอ้ยตัวใดครับท่านแบ่งปันเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทางครับนะ สี่ตัวเป็นแนวทาง สองตัวล่างครับท่านล่างก็คือสิบหน่วยล่างนั่นเอง ก็ขอบคุณอย่างแห้งเลย ไปต่อการเจ้านี้ครับท่านชุดเต็มนะท่านเจ้านี้เจ้า วี เจ ครับท่านแบ่งปันเก้ากับศูนย์ ชุดสี่ศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าสองห้าเก้าสี่ห้าเก้า สองแปดศูนย์สองเก้าศูนย์หกสองศูนย์หกแปดศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ้า วี เจ ก็แบ่งปันอีกหนึ่งแนวทางด้วยครับนะ ขอบคุณอย่างมากชุดเต็มบูนไปต่อการเจ้านี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางเต็มล่างเต็มล่างนะ เต็มล่างสิบหน่วยล่างนะ แบ่งปันเต็มสี่เต็มหกเต็มเจ็ด เต็มแปดเต็มหนึ่งเต็มสองเต็มสี่เต็มหกเต็มเจ็ดเต็มแปดเต็มหนึ่งเต็มสอง หกตัวหกแต้มเป็นแนวทางอดีตที่แล้วก็ผ่านเต็มเจ็ด ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปเจ้านี้ชุมแพกระทานแบ่งปันแนวทางวิ่ง แบบสามตัว แนวทางวิ่งล่างสามห้าหนึ่ง สามห้าหนึ่ง อดีตที่แล้วเจ็ดเก้าหนึ่ง ก็ผ่านเก้านะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามห้าหนึ่ง สามห้าหนึ่ง แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับวันนี้ก็เป็นแนวทางหน่วยบนโซนสองเจ้านี้ครับท่านฝั่งซ้ายฝั่งขวาโชนหน่วยบน โซนสองโซนสามโซนหกโซนสองโซนสามโซนหกโซนสามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยอดีตที่แล้วก็โชนสี่ โชนห้าโชนแปดครับท่านอดีตที่แล้วก็โชนสามตัวนะ ก็ผ่านสี่ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันชนสองสามหกไปต่อกันใบนี้ครับชุมแพ แบ่งปันแนวทาง ล่างแบบสี่ตัว แปดสี่เก้าศูนย์แปดสี่เก้าศูนย์ อดีตที่แล้วห้าหนึ่งหกเจ็ดอดีตที่แล้วหลุดนะ แล้วท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดสี่เก้าศูนย์แปดสี่เก้าศูนย์แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง ขอบคุณครับท่านขอบคุณมากครับสำหรับแนวทางข้อมูลไปต่อกันใบนี้ แบ่งปันแนวทางหน่วยล่างแบบสามตัวสี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์แปด อดีตที่แล้วสามเจ็ดเก้านะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ศูนย์แปด สามตัวเป็นแนวทางหน่วยล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากครับสำหรับข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน อย่างเร็วทันใจ ปีเก่าไปแล้วปีใหม่เข้ามาก็ขอให้ คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนะท่าน ก็ขอบคุณมากนะ ไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับนะใบนี้ก็เป็นแนวทาง เป็นแนวทาง จับคู่ต๊ดโบนนะท่านใบนี้ก็ เป็นอดีตเก่านะท่านสรุปแล้วผ่านนะท่านผ่านเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดนะท่านนะ ใบนี้เป็น อดีตที่แล้วครับท่าน อดีตเก่าอดีตก่อน สรุปแล้วผ่าน เก้าเจ็ดนะ เก้าเจ็ดชนเก้าเจ็ดนะท่าน แนวทางใหม่นี้ครับตัวได้เราไปชม อดีตที่แล้วก็ผ่านนะท่านนะผ่านสี่สี่คู่ต๊ดนะท่าน แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันนะแบ่งปัน แบ่งปันหนึ่งสามสองสามสามสี่สามห้าห้าหกห้าเจ็ดหกเจ็ด เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดคู่ต๊ดโบนเก้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าครับท่าน ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะสำหรับแนวทางข้อมูล ท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ครับท่านนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เราเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปก็ขอสวัสดีครับ